ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าเมวเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่ายสี่ห้าหกดากอนเนาะครับเนาะ เอามาพี่น้องให้กับพามาเล่นเกมอันโคนแค่ของค่ายพีพีเนาะครับเนาะเอาเดี๋ยวพาไปงัดทางงัดเลยละกันนะครับไป โอเคนะครับก็พกทุนมาที่หนึ่งแสนนะครับอันดับแรกก็สวัสดีเนาะครับเนาะอ่ะครับผมก็ยังซ้ำอยู่ค่ายเดิมนะครับสำหรับค่ายสี่ห้าหกดากอนนะครับค่ายนี้ก็ระบบการเงินโอเคเลยนะครับมา สำหรับเกมอันคนแค่ของค่าย pp นะครับเกมนี้มันก็มีสูตรนะครับเดี๋ยวผมจะเฮ็ดสูตรให้เบิ้งพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยับ bet ก่อนครับผมอันดับแรก อ่ะขอลั่นที่ bet สี่ร้อยห้าสิบกดทิ้งหนึ่งทีนะครับผมนะปรับ bet แล้วกดทิ้งหนึ่งที ป๊าบขยับสาม bet หนึ่งสองสามแล้วก็ขยับสาม bet ครับผม auto turbo ลอยรอบไปครับผม เกมนี้มันมีสูตรนะครับผมนะ ให้ขยับ bet ไปเรื่อยๆนะครับผมอืม ผมก็ตอดเอาเรื่อยอยู่ได้ละเกมนี้ก็ได้ แตกดีอยู่ครับผมเกมนี้ เกมอันโค้นแค่นะครับผมนะ ไปเรื่อยๆครับผม มันมีสูตรเนี่ยพี่น้อง อีเหลียมันมีสูตร เกมเนี่ย ทุนแสนหนึ่ง bet ห้าร้อยนะครับผมนะเก่ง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 เรียบร้อย ผมบอกแล้วมันเป็นสูตรพี่น้อง มา อู้ตัวเพลงไม่มาเลยนะครับ เอาพันหนึ่งได้อยู่ สำหรับทุนน้อยๆนะครับผมนะเล่นเกมนี้ก็มีโอกาสแตกสูงเหมือนกันนะครับเป็นเกมที่แตกหนักอยู่นะครับผมนะ ถ้าเจอโบนัสแตกนี่โอ้โหแตกอลังการเลยนะครับ ผมก็ตอดเอาเรื่อยอยู่ครับผมเกมนี้ก็ได้ เป็นเกมที่แตกดีนะครับ ลองเบิงลองเบิง <laughs> อ่ะครับผมก็สำหรับใครสายสล็อตนะครับก็แนะนำค่ายสี่ห้าหกดากอนได้เลยนะครับค่ายนี้ก็ระบบการเงินโอเคนะครับมีสล็อตหลายร้อยค่ายเลยนะครับถือว่าครบเครื่องนะครับ ระบบเสถียรดีนะครับเอาหาพันด้วยนะพี่น้อง เอาแล้วไงเอาแล้วไง ก็ถ้าเราเก็บไอ้ทองทองนี้เต็มเต็มแถวนะครับเราก็จะได้แจ็คพอตทางเทิงพร้อมนะครับ เอาแล้วไง มีไม่เนื้อไม่เนื้อไม่เนื้อ เมียเจอก็ได้เอา เฮ้ยนางฟ้ามาอยู่ไหนวะ นางฟ้ามานะครับจังหวะนี้นางฟ้ามาเสียกตรงไหนเนาะ เฮ้ยเสียกห้าพันหกโอ้ยหมื่นหกหวานเจี๊ยบเลยครับ ไปเสียกแบบนี้ก็เตรียมเคียงเลยครับ เอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไง ช่องเหลือสองช่องพี่น้องไม่เนื้อเต็มเต็ม อุ้ยห้าพันหกข้างเทิงอีก เอาแล้วไงเหลือช่องเดียวโอกาสแตกสูงพี่น้อง โอกาสแตกสูง เหรียญสวยเหรียญสวยเหรียญสวยเต็มจอสวยงามแจ็คพอตแตก minor พี่น้อง minor แตกครับผม minor แตกเอาแล้วไง เอาแล้วไง เอาแล้วเอาแล้วเอาเหรียญมาอีก เอาแล้วครับผมข้างล่างก็ที่เตรียมแล้วครับพี่น้องเอาแล้ว เอาแล้วบาดเดียวเลี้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 ยวเออ เออ เอาอีก พี่น้องเอ้ยสปินยังเหลือครับผม เกียนก็จะเต็มเอาแล้วไงเอาแล้วไง เต็มเต็มเอาข้างล่างอีกช่องนึง ข้างล่างอีกช่องนึง เต็มเต็มเต็มเอาเต็ม เต็มอืม เต็มเครื่องเต็มเครื่อง เกียน เอาเหรียญมาสวยเต็มอุ้ย เหลือช่องเดียวแล้วเมียที่เต็มแล้วเมีย เต็มเต็ม โอ้โห ไม่เต็มนะครับ ขาดช่องเดียวนะแกนก็ได้นะนะ เต็ม เต็มจอสวยงามเต็มสองล่างแล้วครับผมสามหมื่นแล้วข้างล่างอ่ะ สวย อืม minor ไอ้มินิ แล้วก็ minor ครับผมเต็มสองช่องเลยมึงเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ครับผม บอกแล้วมันเป็นสูตรพี่น้องเกมเนี่ย ก็เรากดทิ้งหนึ่งทีนะครับแล้วก็ขยับขึ้นสาม bet แล้วก็ auto ร้อยรอบทิ้งไปเลยนะครับอันนี้เข้าแท้แน่นอนนะครับผมนะ ผมไปตอดเอาเรื่อยครับผมเกมเนี่ย เอ้ยพี่น้องเอ้ยแตกเน้นๆเลยนะครับทุนหนึ่งแสนค่อย เดี๋ยวจะขยับให้ดูอีกรอบนะครับผมแตกดีเลย แต่แต่เอาทองท้องนี่รวมกันมานี่สามหมื่นแล้วครับพี่น้องเอ้ย แตกแสนแตกแสนแตกแสน โอ้ยประมาณหกหมื่นกว่าพี่น้องเอ้ย แตกสมศักดิ์ศรีอยู่นะครับสี่หมื่นไปแล้วนะครับ สวยเรียบร้อย แตกเลยครับ แปดหมื่นหวานเจี๊ยบเลยนะครับ เรียบร้อย <laughs> เบรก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  โอเคนะครับก็ เบียดเดิมนะครับกดทิ้งหนึ่งทีเออเป็นสูตร อ่าแล้วก็ขยับเบียดนะครับบาททีนี้หนึ่ง สองสามเบียดเจ็ดร้อยพี่น้อง ร้อยรอบเปิดใส่งานไป มันเป็นสูตรมันเป็นสูตรครับผม ก็ถ้าไม่เข้าเราก็ขยับไปสามเบียดนะครับ ยี่เหลือ มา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  เต็มเต็ม อืม สูตรดีครับผมสูตรดีครับพี่น้องเอ้ยสูตรนี้ผมก็ได้มาจากท่านผู้ชมนะครับผมนะ ท่านผู้ชมบอกว่าให้ปั่น step นี้เลยนะครับผมแตกดีอยู่ ตอนเอาเรื่อยขึ้นกันแล้วครับผมมื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเลยนะครับผมนะ เอาแล้วไง หมดตรวจเพราะสูตรคนดูหรือเปล่า <laughs> จะหมดตรวจเพราะสูตรเฮียหรือเปล่านะครับผมนะเดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย แต่ว่าทุนห้องมาหนาอยู่ครับพี่น้อง น่าสิได้อยู่ดอกครับผมกะยาทวี กะยาทวีนะครับ เฮ้ยโอ้เบิดแล้วครับพี่น้องอะกดทิ้งหนึ่งทีครับผมบ่เขา ขยับสามเบียดหนึ่งสองสามเบียดเบียดเก้าร้อยห้าสิบไปลองเบิ่งลองเบิ่งครับผม หมดตูดเพราะสูตรเฮียหรือเปล่านะครับ หาอันท้องท้องนี่หกอันพี่น้องเข่าเข่าเลยแบบแบบบางหันเนี่ย เบียดเก้าร้อยพี่น้องเอ้ยเฮ้ยเต็ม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 โอ้โห ขาดช่องเดียวพี่น้อง หมื่นเก้าบังถอน นางฟ้าอยู่ไหนวะ นางฟ้าบินมาเนี่ยนะเต็ม เอาแล้วไงเต็มเต็มเต็มโอ้โหไม่ได้นะครับ โอ้ถ้าจบร้อยรอบนี่ผมก็ต้องขยับเบียดอีกสามเบียดนะครับเอาแล้วไง งานจะเข้าไหมเนี่ย อู้เกือบเข้าว่างั้นนี่ <coughs> โอ้ยขออภัยนะครับ โอ้โหไม่เจอเลยนะครับ โอ้โหผมว่าผมไม่รอดหรอกว่าพี่ดอกเลย สูตรสูตรเป็นไหนละสูตรเป็นไหนละสูตร หมดตูดเพราะสูตรเฮียอีกแล้วนะครับ โอ้โห เอาแล้วไงเกมนี้ก็อยู่ในค่าย pp นะครับ ก็สำหรับใครสายสล็อตนะครับก็แนะนำค่ายสี่ห้าหกดากอนได้เลยนะครับค่ายนี้ก็มีเกมสล็อตหลายร้อยค่ายเลยนะครับผมนะ ครบเครื่องพี่น้องเอ้ยเอามาอีกหมื่นเก้าครับผม เหมือนอีกแล้ว หนึ่งที หนึ่งสองสามแมนเบ็ดพันสองพี่น้องไปลองเบิ่ง เพียมันแตก เอานางฟ้าเขาเขาเขาโบนัส เข้าโบนัสเบ็ดพันสอง มาบาดนี้มึงมาให้มันกระโดดสามเที่ยวความมันเป็นสูตร มา อู้ตัวเพียงโมตัวเพียงโมมาเลยครับพี่น้อง อู้ตัวเพียงโมมาครับผม โบนัสเกลือปะเนี่ย เอาพันสองพี่น้อง รอบนี้น่าจะเจอโบนัสเกลือนะครับ โอ้โห โอ้ยโบนัสเกลือพี่น้องเอ้ย มันคือบ่คือรอบแรกวะ โอ้โบนัสเกลือด้วยเนี่ยเกลือคักๆเลยแหละครับพี่น้อง เออเอาเหรียญมาเรื่อยๆสวยรวย เอาเหรียญมาสามเหรียญพุ่น มา มีเนี่ยไอ้ เมเจอร์พุ่นแตกอะ โอ้พี่น้องเอ้ยเกลือ เบ็ดพันสองนี่เกลือเลยวะ พอขยับเบ็ดสูงๆไม่ค่อยจะแตกนะครับเกมพวกค่าย pp เนี่ย แตกยากอยู่นะครับ แต่ถ้าเบ็ดน้อยๆผมว่าแตกดีอยู่นะครับเกมนี้ อุ้ยสามพันหกสวยอุ้ยสองหมื่นสี่สวยเอาแล้วเอาแล้ว มาแล้วครับผม มาแล้ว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 บาดเนี่ย สี่ร้อยแปดสิบสี่ร้อยแปดสิบ โอ้ย เมเจอร์เมเจอร์ เมเจอร์ เมเจอร์ เมเจอร์เมเจอร์เมเจอร์ ความหวังคือเมเจอร์สองแสนสี่เมเจอร์ เมเจอร์เต็มอย่าหาเฮ็ดไปเล่นเลยเต็ม โอ้ เมเจอร์เอาไง โอ้ยเมเจอร์เอาไง เมเจอร์เมีย โอ้ยพี่น้องเอา spin สุดท้ายเมเจอร์สองแสนสี่ เอาได้เหรียญเพิ่มสวย สองพันสี่เอาได้อยู่ เอายังไงก็ไปลองกันดูนะครับผมนะสำหรับเกมนี้นะครับผมว่ามันได้อยู่นะครับผมนะ สองพันแปดเอา เต็มเมเจอร์นะนะ โอ้บ่เต็มว่ะพี่น้อง เมื่อแล้วครับผมโอ้ยบ่เต็มว่ะ แล้วผมจะกล้าขยับเบียดอีกไหมนะครับผมนะ หรือว่าพอตอนนี้วะเอาพอตอนนี้แล้วนะครับพี่น้องเนาะ จังไหนก็ได้กำไรอยู่ดอกครับผม ถ้าเซาตั้งแต่แรกก็ดีแล้ว <laughs> อุ้ยเบียดพันสองมาแตกมือหลังเดี๋ยวข่อยมาแก้มือใหม่ครับผมเกมนี่ เกือบแล้วเกือบแล้วมีเจอเกือบแล้ว อย่างหน่อยก็ได้เมียเนอร์ไม่เนอร์มินิแล้วว่ามือเหนียว กำไรก็ได้อยู่ด้วยแหละครับผมสี่หมื่นนะ ได้อยู่บ่ขี้ไล่ดอกครับผมเอาได้อยู่ได้อยู่ แตกอยู่ครับผม กับข้าวครับกับข้าวได้อยู่ เอาพอพอพอเลิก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 เสาเสา โอเคนะครับก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผมนะสำหรับเกมอัดโคนแค่ของค่าย pp นะครับก็พกทุนมาที่หนึ่งแสนนะครับบวกไปสี่หมื่นพี่น้องเอ้ยอาผู้ใดอยากลองเบิกนะครับค่ายสี่ห้าหกดากอนนะครับก็ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับผมนะยังไงก็ไป ลองดูกันเอาแล้วกันนะครับไปพี่น้องเอ้ยแตกแล้วก็ไปหาเหรียญแนวใหม่เนาะแยกย้ายกันครับผมปั๊บปั๊บป้ายขโมย